สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแจ้พูดเงิน วันนี้เราจะพูดถึงคำถามใหญ่ที่กำลังทำให้คนขายของ พนักงานบริษัท และแม่ค้าทั่วประเทศ เริ่มไม่มั่นใจในอาชีพตัวเอง เอ ไอ จะมาแทนเราไหม โดยเฉพาะคนขายของแบบเราที่ใช้มือถือเป็นหลัก ข่าว เอ ไอ ทำงานแทนคน เขียนโพสต์แทนเรา ตอบแชทแทนพนักงาน แล้วเราจะเหลืออะไร มาฟังกันให้ชัดใน อี พี นี้ครับ
มีคำถามหนึ่งค่ะ ที่แบบว่าคนขายของออนไลน์ช่วงนี้ถามกันเยอะมากเลย คือเอ่อ เอ ไอ จะมาแทนที่เราไหม
อืมครับ
ยิ่งเห็นข่าว เอ ไอ ทำนู่นทำนี่ได้เยอะแยะ ทั้งเขียนโพสต์ ทั้งตอบแชทลูกค้าได้อีก ก็อดคิดไม่ได้นะคะ
ครับ เป็นคำถามที่สำคัญมากจริง ๆ ครับช่วงนี้ เพราะเทคโนโลยีมันไปเร็วมากจริง
วันนี้เราเลยจะมาคุยกันแบบเจาะลึกหน่อยค่ะ จากเนื้อหาหัวข้อ เอ ไอ กับคนขายของนี่แหละ ว่าจริง ๆ แล้ว เอ ไอ มันทำอะไรได้ถึงไหนกันแน่
ๆ ครับ แล้วเราจะรับมือยังไง ใช้ประโยชน์จากมันได้ยังไงบ้าง แทนที่จะกลัวมันไปซะหมด
ใช่เลยค่ะ อย่างแรกเลยที่เห็นชัดๆเลยนะคะ คือ เอ ไอ มันช่วยเขียนโพสต์ขายของได้แล้ว
ใช่ครับ ใช้พวก ChatGPT อะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็ตอบแชทลูกค้าเบื้องต้นได้ด้วยนะ
อืม อันนี้ก็เริ่มมีให้เห็นเยอะขึ้น
นอกจากนั้นก็มีเรื่องวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้า ว่าใครน่าจะซื้ออะไร หรือแม้แต่เอ่อสร้างภาพสินค้าสวยๆ คลิปสั้น
ใช่ใช่โดยไม่ต้องจ้างคนเลย
ๆ ไม่ต้องจ้างนางแบบ ไม่ต้องจ้างช่างภาพเลยค่ะ แล้วก็พวกระบบแนะนำสินค้าในแอปช้อปปิ้งต่างๆ นั่นก็ เอ ไอ เหมือนกัน
ครับผม สิ่งที่น่าสนใจคือมันเก่งขึ้นเร็วมาก อย่างที่ในข้อมูลบอกเลย เอ ไอ มาแรงมากและเก่งขึ้นทุกวัน
จริงค่ะ
ซึ่งถ้ามองในมุมของการทำงานนะครับ มันก็คือเครื่องมือเพิ่มประสิทธิภาพชั้นดีเลยแหละ ถ้าเราใช้เป็น
อืม ช่วยลดเวลาทำงานซ้ำๆไปได้เยอะ
ใช่ครับ เปิดโอกาสให้เราไปทำอย่างอื่นที่สำคัญกว่าได้ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันก็เปลี่ยนวิธีการทำงานแบบเดิมๆไปเหมือนกัน
แต่ในความเก่งของมันเนี่ยนะคะ ข้อมูลที่เราดูกันก็ชี้ชัดว่า เอ ไอ มันก็ยังมีจุดที่ยังทำไม่ได้ คือสิ่งที่เรียกว่าความเป็นมนุษย์
อ่าครับ ประเด็นนี้น่าสนใจ
อันนี้ลึกซึ้งเหมือนกันนะ อย่างเช่นอ่าน้ำเสียงที่จริงใจจริงๆอะค่ะ ไม่ใช่แค่พูดตามสคริปต์
ครับ ความรู้สึก
ใช่ค่ะ หรือความเข้าใจลูกค้าแบบลึกๆ เช่น รู้ว่าคนแถวบ้านเราชอบอะไรหรือมีปัญหาอะไรเป็นพิเศษ
อืม ความเข้าใจในบริบทเนาะ
ใช่เลยค่ะ แล้วก็ประสบการณ์หน้างานจริง ๆ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง
การตัดสินใจที่มันต้องใช้เซนส์
ๆ ลูกค้าหลายคนไม่ซื้อแค่ของ แต่เขาซื้อคนขายไปด้วย
โอ้โห ประโยคนี้คมมากครับ เพราะมันชี้ให้เห็นเลยว่า หัวใจของงานขายบางอย่าง โดยเฉพาะที่ต้องอาศัยความไว้ใจสูงๆเนี่ย
ค่ะ
การตัดสินใจของลูกค้ามันไม่ได้มาจากข้อมูลอย่างเดียว แต่มันมาจากความเชื่อมั่นในตัวคนขาย
อืม จริงค่ะ
ซึ่งไอ้ความสามารถในการอ่านใจ ตีความความรู้สึก สร้างความผูกพันแบบนี้แหละครับ ที่ เอ ไอ ปัจจุบันยังยังทำได้ยากมาก
อ๋อ อ
มันอาจจะตอบได้ว่าของมีไหม แต่สร้างความรู้สึกอุ่นใจ หรือเข้าใจจังเลย อันนี้ยังเป็นเรื่องของคนอยู่ครับ
พอฟังแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่า เออ แทนที่เราจะกลัวอย่างเดียว เราน่าจะมองว่าใช้ เอ ไอ เป็นเหมือนผู้ช่วยส่วนตัวดีกว่าไหมคะ
ใช่เลยครับ มุมมองมีสำคัญมาก
ในข้อมูลก็มีตัวอย่างเยอะเลยเช่น ให้ เอ ไอ ช่วยร่างโครงโพสต์คร่าวๆมาก่อน
ครับ แล้วเรามาเติมสไตล์ของเรา
ใช่ค่ะ มาปรับภาษาเติม feeling เราเข้าไปก็เร็วขึ้นเยอะ หรือให้ เอ ไอ ช่วยตอบคำถามง่ายๆ ซ้ำๆไปก่อน
ครับผม พวกคำถามพบบ่อย
แล้วเราค่อยมาดูเคสที่มันซับซ้อนหรือต้องคุยละเอียดละเอียด
หรือใช้สร้างภาพสร้างคลิปง่ายๆ ก็ประหยัดค่าจ้างไปได้อีก
ใช่ค่ะ ประหยัดงบไปได้เยอะเลย หรือถ้าร้านใหญ่หน่อยก็ใช้ เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลหลังบ้าน ดูว่าแคมเปญไหนดี จัดการสต็อก
ประมาณว่ามีผู้ช่วยแทนลูกน้องฟรีคนหนึ่งเลยว่างั้นเถอะ
ใช่เลยค่ะ เหมือนมีผู้ช่วยฟรี
ครับ การเปลี่ยนมุมมองตรงนี้แหละครับที่สำคัญ จากมองว่ามันเป็นภัยคุกคาม มาเป็นเครื่องมือที่ช่วยเสริมเรา
อืม
มันคือการทำงานร่วมกันไม่ใช่การแทนที่ทั้งหมด เอ ไอ มันเก่งเรื่องข้อมูล เรื่องความเร็ว เรื่องงานซ้ำๆ
ค่ะ
เราก็ใช้ประโยชน์จากตรงนั้น แล้วเอาแรงเอาเวลาของเราไปทำในสิ่งที่ เอ ไอ ทำไม่ได้
คือการสร้างความสัมพันธ์ การบริการที่มันพิเศษ
ใช่ครับ การสร้างแบรนด์บุคคลของเราเอง
ซึ่งก็นำมาสู่ข้อสรุปสำคัญเลยนะคะว่า จริง ๆ แล้วเนี่ย เอ ไอ อาจจะไม่ได้มาแย่งงานคนขายโดยตรงหรอก
ครับ
แต่กำลังจะเข้ามาแทนที่ลักษณะงานที่มันซ้ำซากจำเจมากกว่า
อ่า ใช่เลย
ใครที่ทำงานแบบเดิมๆ ไม่เรียนรู้ไม่พัฒนาตัวเอง อันนั้นอาจจะลำบากหน่อย
ครับผม
แต่ถ้ามองอีกมุมนะคะ นี่คือโอกาสเลยที่จะอัปเกรดตัวเองเป็นแม่ค้ารุ่นใหม่ที่ขายเก่งใช้เทคโนโลยีเป็น
ถูกต้องครับ ดังนั้นความท้าทายจริงๆอ่ะอาจจะไม่ใช่ตัว เอ ไอ หรอกครับ แต่คือการที่เราหยุดเรียนรู้หรือเปล่า
อืม
คนที่เปิดใจ ลองผิดลองถูก หาวิธีเอา เอ ไอ มาใช้ให้เหมาะกับตัวเอง เหมาะกับร้านตัวเองนี่แหละครับ ที่จะไปต่อได้
ค่ะ
เหมือนที่ข้อมูลย้ำเลยว่า ไม่ต้องกลัว แต่ต้องกล้าเรียนรู้
ชัดเจนเลยค่ะ
การปรับตัวการเรียนรู้ตลอดเวลานี่แหละครับ กรอบป้องกันที่ดีที่สุด
สรุปก็คือ เอ ไอ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิด ถ้าเรารู้จักใช้มันให้เป็นนะคะ
ครับ มันจะเป็นเครื่องทุ่นแรงที่ดีมากเลย
หัวใจหลักอยู่ที่การปรับตัวแล้วก็เปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เนาะ
ใช่ครับ ไม่ใช่การปฏิเสธหรือกลัวเทคโนโลยีไปเลย
ทีนี้มีประเด็นหนึ่งที่น่าชวนคิดต่อนะคะ คือเนื้อหาส่วนใหญ่ที่เราคุยกันวันนี้ มันเน้นไปที่การปรับตัวของคนขายแต่ละคน
ครับ
แต่ถ้ามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีกอะค่ะ การที่ เอ ไอ มันถูกเอามาใช้ในงานขายมากขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ มันจะส่งผลต่อธรรมชาติของอาชีพคนขายในระยะยาวไปเลยไหม
อืม น่าคิดครับ หรืออาจจะเปลี่ยนความคาดหวังที่ลูกค้ามีต่อคนขายไปเลยหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นคำถามให้เราได้ลองคิดกันต่อดูนะคะ
สรุปชัดๆ ครับเพื่อน A I จะไม่แทนคุณ ถ้าคุณรู้จักใช้มัน ไม่ต้องกลัว แต่ต้องกล้าเรียนรู้ ขอบคุณที่ติดตามรายการแจ้พูดเงิน อย่าลืมกดติดตามเพจ JaeSecondhand เพราะเราไม่ได้แค่ขายมือถือ เรายังขายความรู้ ความเข้าใจ และพลังการปรับตัวให้ทุกคน ตอนหน้าเราจะชวนคุยว่า เศรษฐกิจโลกเกี่ยวอะไรกับคนธรรมดาแบบเรา เจอกันใหม่ครับ